หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ Red Cafe เมื่อคืนที่ผ่านมา เดินหน้าสู่ตลาดซื้อขายกันต่อ ใครชื่นชอบเสื้อ Red Cafe อยากอุดหนุนพวกเรากดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และสามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอพร้อมทั้งไม่พลาดข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นสำหรับนักสู้ add ไลน์ที่ใต้วิดีโอได้หนึ่งช่องทาง เซาเกตเตือนแรดฟอร์ดให้รีบหาฟอร์มเก่งให้เจอ สตาร์ทีมชาติอังกฤษและผู้เล่นคนสำคัญของปีศาจแดง ประสบปัญหาการเค้นฟอร์มเก่งของตัวเองกับสโมสร โดยเฉพาะความเฉียบคมในการทำประตู และการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายที่ดูจะขาดความมั่นใจไปอย่างสิ้นเชิง ล่าสุดกุนซือทีมชาติอังกฤษส่งสัญญาณเตือนทั้งแรดฟอร์ดและผู้เล่นตัวรุกคนอื่นๆ ให้พิสูจน์ตัวเองให้ได้ในยูโรที่กำลังจะเริ่มขึ้น โดย สิบ นัดหลังสุดนั้นแรชชี่กับการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทำไปแค่ สอง ประตูเท่านั้น เขาทำผลงานกับทีมชาติได้อย่างสม่ำเสมอในช่วงที่ผ่านมา และหวังว่าเราจะได้เห็นแบบนั้นในช่วงหน้าร้อนกุนซือทีมชาติอังกฤษกล่าว ที่นี่มีการแข่งขันสำหรับทุกคน และสำหรับทุกตำแหน่ง พวกเขามีบางอย่างคอยกระตุ้นให้ต้องงัดผลงานที่ดีที่สุดออกมา เรามีโปรแกรมสำคัญรออยู่ ผมจำเป็นต้องทำให้ทีมมีความสมดุลและพร้อมอยู่เสมอกรีนวูดถอนทัพสิงโตคำราม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันว่าเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งของทีม ได้ถอนตัวจากแคมป์ทีมชาติอังกฤษลุยศึกยูโรกลางปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะใช้เวลาช่วงนี้เพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังมาตลอด ที่เคยเล่นงานให้เจ้าตัวพลาดลงเล่นศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ช่วงท้ายซีซั่นนั้นกรีนวูดถูกจำกัดเวลาการลงเล่นกับสโมสร และใช้งานอย่างทะนุถนอมที่สุด จะเห็นได้จากการที่โอเลกุน่าโซชา มักถอดเขาออกไปพักเป็นประจำเวลาลงเล่นตัวจริง เพื่อเป็นการรักษาสภาพร่างกายให้สดอยู่เสมอ เขาสามารถยืนระยะการเล่นในพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีกได้ตลอดรอดฝั่งในซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามดูเหมือนเจ้าตัวจะฝืนอาการบาดเจ็บของตัวเองต่อไปไม่ไหว จึงตัดสินใจถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษชุดบู๊ศึกยูโร เพื่อได้พักฟื้นสภาพร่างกายอย่างเต็มที่ และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับช่วงปรีซีซั่นที่กำลังจะมาถึง เมื่อคืนที่ผ่านมานั้นทีมชาติอังกฤษได้ประกาศขุนพล ยี่สิบหก คนลุยศึกที่ใหญ่ที่สุดกลางปีนี้เรียบร้อยแล้ว รายชื่อนักเตะทั้งหมดดูได้จากรูปภาพครับ โดยมีนักเตะแมนยูไนเต็ดติดมา สี่ คนคือดีนเฮนเดอร์สัน แฮร์รี่แม็กไกวร์ ลุคชอว์ และมาคัสแรดฟอร์ด สองแข้งผีลุ้นรางวัลช่วงท้ายซีซั่น บรูโน่ แฟร์นันเดสได้รับการเสนอชื่อลุ้นรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับรางวัลนี้มีผู้ท้าชิงทั้งสิ้น แปด คน โดยมีตัวเต็งอย่างรูเบน ดิอาส เควิน เดบรอย แฮร์รี่ เคน และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่คาดกันว่าคะแนนน่าจะสูสีและดุเดือดสุดๆ ทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดก็มีลุ้นรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีเช่นกัน นักเตะที่น่าสนใจที่พร้อมแย่งรางวัลนี้ก็คือฟิลโฟเดน บุกโยซาก้ารวมถึงเมสันเมาท์ ขณะที่โอเลกุนาโซชาก็เข้าชิงรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีร่วมกับมาเซโล เบียลซา เดวิด มอย เป๊ป กัวเดียโอลา และเบรนแดน โรเจอร์ ทุกรางวัลจะได้มาจากการโหวตของแฟนบอลทั่วโลกที่เปิดให้โหวตในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีก และจะปิดการโหวตในคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาประเทศไทยเวลาเที่ยงคืนตรง แฟนเพจและแฟนช่องท่านไหนอยากส่งคะแนนให้กับบรูโน่ แรชฟอร์ด และโอเล่ สามารถเข้าไปร่วมโหวตกันได้ครับผีแดงเตรียมรับทรัพย์หากพี่ตู้ย้ายทีม แมนยูไนเต็ดอาจจะได้เงินบางส่วน หากโรเมลู ลูกากูย้ายออกจากอินเตอร์มิลาน ท่ามกลางการพูดคุยเรื่องการย้ายทีมของเขา ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยมีเชลซีให้ความสนใจ หวังดึงตัวกลับไปที่ถิ่นเก่าสแตมฟอร์ดบริดจ์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ของแมนยูไนเต็ดไม่มากก็น้อย ด้วยเงื่อนไขสัญญาที่ทำไว้ ถึงแม้เจ้าตัวจะมีส่วนสำคัญพาอินเตอร์มิลานผงาดคว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาในฤดูกาลนี้ไปครองและเป็นแชมป์ลีกสมัยแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีของสโมสร บิ๊กรอมมีความสุขกับฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของเขา สามสิบ ประตูและ สิบ แอสซิสต์จาก สี่สิบสี่ เกมที่ลงให้กับต้นสังกัด ทะยานสู่เป้าหมายในลีก อย่างไรก็ตามการคว้าแชมป์ไม่ได้ช่วยให้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์การเงินของทีมงูใหญ่ และผู้จัดการทีมอย่างอันโตนิโอคอนเต้ก็ได้ออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางความไม่พอใจของหลายๆคน ทำให้ทีมอาจจำใจขายผู้เล่นที่ดีที่สุดออกไป ลูกากูคือทรัพย์สินที่มีค่าของทีมอินเตอร์มิลาน ซึ่งถ้าเชลซีประสบความสำเร็จในดีลนี้ แมนยูไนเต็ดจะได้ส่วนแบ่งจากการซื้อขายครั้งนี้ตามเงื่อนไข Sell on Clause ที่เคยทำไว้ตอนปล่อยเขาไปอยู่ที่อิตาลี ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยส่วนแบ่งรายรับตรงนี้ออกมา เงินในส่วนของ Sell on Clause อาจจะไม่ได้มากนัก แต่ก็พอที่จะเติมคลังให้กับยูไนเต็ดได้ถ้างบประมาณในการซื้อนักเตะไม่พอ และก็ต้องหวังว่าตระกูลเกลเซอร์จะไม่เอาเงินส่วนนี้เข้ากระเป๋าไปเสียเอง ผีลุ้นทริปเปียร์ต่อเนื่อง แอนดี้มิเทนนักข่าวจาก The Athletic เผยว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมั่นใจว่าพวกเขาสามารถจะเกลี้ยกล่อมให้คีแรนทริปเปียร์กลับมาค้าแข้งในลีกผู้ดีได้อีกครั้ง สโมสรอยากให้มีการแข่งขันในตำแหน่งแบ็คขวา และยังเชื่อว่าแบ็คทีมชาติอังกฤษรายนี้มีคุณสมบัติเรื่องการเล่น pressing ได้ดี พร้อมทั้งมีจุดเด่นในเรื่องการเติมเกมรุก cross ball บวกกับเกมรับก็อยู่ในสมดุลที่โอเค เขาคือตัวเลือกแรกในทีมตราหมีในตำแหน่งแบ็คขวา ทีมเสียประตูน้อยที่สุดในลีกสเปนฤดูกาลที่ผ่านมาเพียง ยี่สิบห้า ลูกจาก สามสิบแปด เกม ทริปเปียร์ลงสนามไปกับทีมของเดโกซิเมโอเน่ไปทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดทำไปถึง หก แอสซิสต์ สาม เหตุผลที่ยูเต็ดจะปิดดีลนักเตะก่อนเส้นตายยูโรจะเริ่มขึ้น โอเลกุนาโซชาต้องการปิดดีลผู้เล่นใหม่ก่อนที่ยูโรจะเริ่มต้นขึ้น โดยออกมาบอกแล้วว่าพวกเขายังต้องการเสริมทัพอีก สองถึงสาม คนด้วยกัน เพื่อสร้างขุมกำลังที่แข็งแกร่ง ในสัปดาห์นี้ต้องเกาะติดกันต่อไป เพราะดูข่าวจะเงียบผิดปกติ เหตุผลแรกยูเต็ดต้องรีบจัดการเหล่าบรรดาผู้เล่นที่เป็นตัวเลือกแรกหรือ top list ในตลาดซื้อขาย เพราะหากเลยไปอาจจะทำให้ต้องรอหลังจบยูโร ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน อีกทั้งการเดินดีลนักเตะจะเป็นเรื่องยากขึ้น ถ้านักเตะเป้าหมายฟอร์มดี สิ่งที่สามารถทำได้คือยื่นข้อเสนอ Official Bid อย่างเป็นทางการไป เพื่อดูคู่ค้าว่าเขาต้องการเงินเท่าใด และทำข้อตกลงล่วงหน้าเอาไว้ เพราะการจะให้นักเตะมาตรวจร่างกายระหว่างเข้าแคมป์ทีมชาติไม่สามารถทำได้ สอง แสดงความทะเยอทะยานออกมาให้แฟนบอลได้เห็นในช่วงตลาดรอบนี้ คงจะดีไม่น้อยหากปีศาจแดงแสดงความกระตือรือร้นในการเสริมทัพ จากบุคลากรในสโมสรทั้งจอห์นเมอร์เทอร์ ดาร์เรนเฟชเชอร์ แมตต์จัดหรือแม้กระทั่งเอ็ดวูดเวิร์ด เหมือนกับบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลที่สามารถคว้าตัวอิบราฮิมาโคนาเต้กองหลังไลป์ซิกโดยใช้เวลาไม่นาน สาม ตระกูลเกลเซอร์ต้องยอมรับฟังความเห็นจากบรรดาเหล่าพลพรรคเรดอาร์มี่ในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ในการพูดคุยแฟนฟอรัมจะเป็นการพบปะกันครั้งแรกในรอบ สิบหก ปีของโจเอลเกลเซอร์ประธานร่วมของสโมสรแมนยูไนเต็ด หลังจากเจอกระแสประท้วงต่อต้านอย่างหนักและโดนข้อเรียกร้องต่างๆจากแฟนๆ เชื่อว่าตัวแทนของแฟนบอลที่พูดคุยในครั้งนี้ต้องการคำมั่นสัญญาและกดดันเรื่องการซื้อนักเตะเป้าหมายโครงสร้างและระบบทีมหากตัวโจเอลยอมรับเงื่อนไขแล้วพวกเขาก็จำเป็นต้องทำให้ได้อย่างที่พูดเอาไว้เพราะการสู้ศึกฤดูกาลหน้าเป็นซีซั่นที่สำคัญที่สุดทีมของเลกุน่าโซชาไม่สามารถสู้กับทีมยักษ์ใหญ่ได้ด้วยขุมกำลังเพียงแค่นี้โดยนักเตะเป้าหมายสำคัญทั้งเจดอนซานโช ดิแคนไรซ์ เปาตอเรส ลาเฟลวาราน รวมถึงชูสคุนเดต่างมีส่วนร่วมในศึกยูโรกลางปีนี้ทั้งหมดทำอะไรจงรีบทำบอร์ดบริหารปีศาจแดงอย่าให้แฟนๆต้องรอนานให้กำลังใจสโมสรที่พวกเรารักกันต่อไปครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมหวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย